สร้างว่าแท้ลูกพี่ เอาลูกพี่ คือใส่ส่งเทศอะ
ฮะ
เบาไว้ <laughs> เอาเมีย เมียเฮ็ดประกันไม่หลายวะ
นะ
เมียเฮ็ดประกันไม่หลายวะ
พี่ได้พี่ได้กรรม
เฮ็ดประกันไม่หลายวะเมีย
เฮ็ดประกันไม่หลายเพราะมันเป็นหยัง
โอ้ย
มันเป็นตาตายดิ
โอ้ย ค่ะมันมีวิธีมันมีวิธีฆ่าเมียไปบ่ให้ติดคุก
เอ้ยเฮ็ดไหนเฮ็ดไหนเฮ็ดไหน
เอาท่าน ถ้ามันเขาอยากไปใส่ก็พาเขาไป
เออ
พาเขาไปวัดสมองเลยเขาเมื่อยเลยเขาก็ตาย
ครับ
อืมเสื้อผ้า ถ้วยซ้ำเนี่ยบ่ต้องล้างบ่ต้องบ่ต้องให้เมียล้าง
ที่ไหน เขาล่าง
เขาล้างจัดการไปเลย
เป็นหยัง
เอ้าพวกเขาอยู่ซื่อๆเขาก็เป็นง่อยเมื่อยตายอยู่ซื่อๆบ่ผิดบ่ผิด
เอามีหยังเขาเฮ็ดเลย
แม่นบ่ผิดกฎหมาย
ปล่อยมันขันมันบ่อยากเฮ็ดให้มันเป็นง่อยตาย
แม่นแม่นแม่นอ๋อ
แล้ว
แม่น
แล้วอิหยังกับขันพามันไปมันจะไปสะพานไป
แม่นแม่น
มันสิเมื่อยตาย
เมื่อยตาย
โอ้ยมันจะพอสิตายก่อนเขาบอก
อยากกินอย่างนี้ให้กินโลด
เออ
กินเลยเป็นเบาหวานตาย
มี
เออพี่เออเออ
สาธุจะตายก่อนเขาได้หรอ
ถ้าฝนตกให้เจ้าสัมผัสได้ก่อนหมู่
โอ้ยสัมผัสก่อนหมูตกโป๊กสิหัวหน้าทั้งหมดนี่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 มีบาง
เออ
ตัวมีเส้นผมนี่นะ
เออ
ฝนตกมาปุ๊บมันสิถือเส้นผมผมตอนนี้บ่รู้เรื่องนะ
เออ
มันจะได้ซักใส่หมวกนี่ตกยังบ่รู้เรื่องขันจะตกปุ๊บนี่สัมผัสได้ด้วยหัวล้าน
เออ เออสัมผัสได้ก่อนหมู่เลย
ฝนตกแล้วฝนลงเม็ดแล้วขันยางมาสิมาตัวเฮานะว่าฝนลงเม็ดหัวเฮาบ่ได้ดอก
เออ
ปัจจำมาขี่นกแม่ขี่มันแม่นแม่นเลย
เออ
ขี่แม่นเลยวะ
เออ
เอาดีๆเลย
อืม